สวัสดีนะคะทุกๆคน วันนี้เรามาต่อกันนิเคอินะคะ นิเคอิเช้านี้ค่ะ นิเคอิเช้านี้นะคะ นิเคอิวันนี้วันที่5นะคะ วันที่5เดือน3มีนาคม64ค่ะ <coughs> ซื้อตัวไหนขอให้ได้ซื้อตัวไหนขอให้โดน บุญมาวาสนาเกิดทุกๆคนนะคะ71459ค่ะ ตัวนี้นะคะเด่นนะคะไม่เช้าก็บ่ายนะคะ นะ ถ้าใครใจไม่ถึงก็อย่าพึ่งนะคะเพราะว่า ของเราบอกตามตรงว่าเรา เล่น10บนค่ะ ของเรานะคะชอบ10บนนะคะ เด่นสุดๆนะคะ เม็ดเดียว ถ้าไม่มาเม็ดนี้นะคะ จะเม็ดที่2เม็ดนี้ค่ะ นะคะ ซื้อเม็ดนี้ระวังกลับหัวเป็นเม็ดนี้ด้วยนะคะ นี่เม็ดเดียวค่ะตัวนี้ สายรูดได้เลยนะคะ สายรูดเราฟันไปที่1นะคะ ถ้าเราไปฟันที่1เพราะฉะนั้นเราก็จะ จับให้นะคะ17นะคะ15 19แล้วก็16นะคะ ตัวนี้เลยนะคะฟัน1นะคะ59 5 59 54ค่ะ51กันแล้วนะคะ ก็จะเป็น49ค่ะ49 45 54เอาแล้วนะคะที่เด่นๆของเขานะคะ ก็59กันก็จะเป็น46ค่ะ46กับ56นะคะ ตามนี้เลยค่ะเด่นๆของเขา ถ้า1มาตามนี้เลยค่ะ1551เม็ดเดียวนะคะ ถ้า7เป็น5 5เป็น7อีกตัวหนึ่งกันก็คือ75นะคะ กันตัวหนึ่งคือ75 5เป็น7 7เป็น5นะคะ นะตัวที่จะหนีไปก็คือ47ค่ะ หนีไป47นะคะตัวนี้ ตัวที่จะหนีตัวนี้คือตัวที่จะกลับหัวหนีเรา ถ้าไม่กลับก็4กับ9เม็ดเดียว15ค่ะ เลขมันจะวิ่งประมาณนี้นะคะ15กับ49 46กับหัวประมาณนี้ นะคะ เม็ดเดียว1นะคะ ตัวนี้เราอยากบอกว่าถ้า0มา ถ้าคนไม่เล่น10บนนะคะถ้า0มาเราก็ใส่ไปเลย70 10 40 50 90ค่ะตัวนี้10บน ตัวนี้นะคะ10บนตามนี้เลยค่ะถ้า0มานะคะ ตัวนี้ ถ้า0มาค่ะ ถ้า0ไม่มาก็ตามนี้เลยนะคะ3ตัว3ตัวเราให้ตัวนี้นะคะ7 1 4ค่ะ ถ้า0มาแทรก704ค่ะ แล้วก็507 517ค่ะ ตามนี้เลย3ตัวนะคะ หรือไม่ก็547นะคะ547 546นี่คือ3ตัวของเขาที่น่าจะมานะคะ เลขเด่นๆประจำวันของเขานะคะ วันนี้ เลขเด่นของเขาประจำวันนิเคอิก็8กับ7นะคะ8กับ7นะคะตัวนี้ แต่เด่นของเรามันไม่มีมันมี7ตัวหนึ่งนะคะ เม็ดเดียว15ค่ะ ตามนี้เลยนะคะ เม็ดเดียว15เลยค่ะ เม็ดเดียว15เลยนะคะ เม็ดเดียว15เม็ดรองก็คือ ถ้า1มานะคะ19ค่ะกลับหัวหันเป็น16นะเพราะฉะนั้นที่เด่นๆเอา3เม็ดเลย15 19 16นะคะ ที่กันก็จะเป็น49กับ59 59กับ49ตัวกันนะคะ ที่วงกลมไว้นะคะ ว่าอย่ากลับหัวหนีเราแล้วกันนะคะ10ปนเรายังแม่นอยู่นะคะจัดไปค่ะ จัด10ปนไปเลยค่ะ นะ เลขไหนถ้า0มาตามนี้เลยนะคะ เรามาดูกันหลังหวยออกนะคะ นะผิดถูกประการใดขออภัยนะคะตัวนี้จัดทำเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ นะการพนันการลงทุนมีความเสี่ยงค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะขอบคุณมากๆค่ะขอให้ได้ขอให้โดนบ๊ายบาย